นี่ครับก้อยปลาครับนี่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับนี่ กะ นี่ต้มปลาครับนี่ ต้มปลา สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ หลังจากไปหว่านแหมาครับ สิ มาขัวเกล็ดปลาครับพี่น้อง ขัวเกล็ดปลาแล้วก็เอาไปเฮ็ดอุ นี่ครับเอาแต่ขี้ปลามาจะไปเฮ็ดอุอยากกินคนยังอยากกินขี้ปลาว่ะอุ๊ขี้ปลาว่ะนี่แหมโอ้โห นี่ครับ นี่ กำลัง ขัวเกล็ดอยู่ครับนี่ ขัวเกล็ดปลา นี่ปลาที่เขาได้ครับนี่ นี่ไปหว่านแหมา นี่กำลัง อันนั้นอยู่ครับ ขัวขี้ สิเอาขี้ สิเอาแต่ขี้มันครับปลานี่เอา เอาไปก้อยเนาะมีเมนูก้อยพร้อมมื้อนี้
ก้อย ก้อย
ก้อยแล้วก็ทอดเนาะ ต้มพร้อม ต้มปลาคอต้มปลากดครับ ปลากดสี่ห้าหกตัว
เรียปลา
มาเฮ็ดกัน ขูดเกล็ดครับพี่น้อง ขูดเกล็ดออกก่อน เราก็ล้างก่อนแล้วก็สิได้เอาขี้มันครับ ไปขี้มัน ไปออกขี้ปลา บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยออกขี้ปลาเป็นจั่งใด ลองเฮ็ดเบิ่ง ขูดเกล็ดก่อนขั้นตอนแรก ไปหว่านแหไปวังเที่ยงนี่ครับได้มา มันสองสามโลพู้นบ่สามโลกว่าพู้นอืม
สามโลกว่า
ขนาดไปเล่นเล่นเดะเนาะ ถ้าไปเฮ็ดดีดีก็สิได้เนาะ
เอาไทยอยู่ในหลวงมันก็ตัวใหญ่แล้วว่ะ
เอา
เฮ้ย
ฮะ
มันไทยอยู่ในรูปก็ตัวใหญ่แล้วเพราะว่ามันตัวจริงก็ตัวน้อยๆนึงว่ะ
ว่าหยังปลาคอ
ปลาปลานี่นี่
เนาะ
อ๋อ
มันก็มีตัวใหญ่ด้วยล่ะตัวใหญ่ตัวน้อย
ลองเบียงแหผู้เฒ่า
แบ่งไปกินแบ่งไปกินโลด
แบ่งแบ่งไปกินด้วย
อืมมื้ออื่นสิพาไปกินอีกอยู่พู้นเลยไปก่อนเที่ยงเด้อ
ผู้เฒ่า ปิ้งปิ้งเออ
เอาข้าวเหนียวให้พร้อมนะเฮ็ดแจ่วหรือเอาหม้อไปบ่
ปลาอย่างนี้
ปลากานั่นน่ะ
มันพอปิ้งบ่ล่ะ
หึ
ปิ้งปิ้งเสียบไม้ปิ้งคือพี่เฮ็ดนะ
อันไหน
อืม
ปิ้งอะไปดังไฟแล้ว
มันเหลือหลายพอปิ้งบ่ล่ะ
ขูดเกล็ดแล้วเนาะ เกล็ดไว้แล้วเนาะ
ปิ้งแบบ
งุ่นมื้ออื่นเดี๋ยวเขาพาไปกินเดี๋ยวพาไปกินเอา กินหม้องเก่าล่ะไปหม้องเก่า
มันเก้าล่ะ
นั่นล่ะปลาไหลเด้มื้อ
ปลามันมาแก่มันมัน มันมาสุดน้ำมึงนี่ไหม
อืม
หม้องน้ำมันไหลนำพอดีเพราะน้ำมันไหลลงมาหม้องพู้น
มันเลยมาแขกเออ
น้ำไหล
น่ะ แล่นหาน้ำนี่เฮ็ดเมนูขี้ปลา <laughs> อยากกินเห็นแต่อยากกินแต่โอ้ขี้ปลาหลายมื้อแล้ว แทน ขี้ปลา
อูอูใส่ไผ่อีตูไหม
นั่นแหละ
แม่น
บ่เคยเฮ็ดคือกันล่ะ
บ่เคยกินแต่แซ่บ
แซ่บ
กินกับข้าวเหนียวแหม
เขากินขี้ปลาคอขี้ปลาขาวอันนั้นเนาะอันนี้ปลาขาว
ใส่ไผ่อีตูน้ำใส่ ใส่ตะไคร่น้ำ ไอ้ท่านนี่ไหมเราจำไหม
ขูดเกล็ดแล้ว
นี่ก็แก้วบองว่ายัง
ปลาอีก
นี่นี่ครับอ๋ออ๋อขี้ปลานี่ครับอันนี้ เอาขี้มัน อืม
อันนี้ปลาขาวหางแดงสิเนี่ย
ห้องแดง
แม่นว่าเขาเอิ้นหยัง
หืม
ปลาหยัง
ปลาขาวขาวห้องแดงขาวอีไทยปลาขาว นี่แหละ อืมครับ
เพราะมันหลายดีนะขับไปขับไปไล่ ไล่ดีแล้วแบบ
กัดอ่ะ
กักกักไว้ไหมเนาะเป็นตาหลายอยู่เด้
ได้ละ
เออ แบบมักพื้นขี้ดินขี้ดินทรายแบบนั้นไหมมัน
อืม
มันบ่เนี่ยมันบ่ขี้ดินแหย่ตีนไหม <laughs> เออมันแบบหาง่ายมันสบายตีนดีนะ
อืม แม่นอยู่
อืมครับพวกขี้ อ๋อ ก้อยพร้อมเนาะ
ก้อยแล้ว
ขี้ปลาขาวบ่มีหยังมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
มันได้อันนั้นเด้ เอออ่าตก ตะกี้เนาะก็ตกปรากฏเนาะโอ้ย บัดตอนนี้ก็กินถือขี้อันนั้นนี่
อืม
จากแซ่บๆก็บ่แซ่บเลยบัดนี้ มันใส่หญ้านั่นน่ะ
อืมครับแวะปลาขี่ขี่ปลาเสร็จแล้วครับนี่ แล้วจะมีนะขี่ปลาขาว จะได้ไปเอ้อครับ นี่แวะเอาแล้วขูดเกล็ดแล้วไปก้อยไปต้ม ไปทอดก็ได้ครับนี่ ปลาคอนี่สิต้ม ต้ม ครับ เมนูเด็ดครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง ครับฟัก ปลาเสร็จแล้วครับเหลือแต่มดแดงแหละครับก้อยปลาเมนูก้อยปลามื้อนี้ ก้อยปลาขึ้นต้นไม้พูนไปเอามดแดงครับ เออ เออ เออ
เจียวจั่งใด
มดแดงนี่นะมันกัดเนาะมื้อนั้นมันกัดเยอะเอาที่นี่นะ
ใส่หางมันคือบ่เห็นหางมันเนี่ยโอ้นี่เด้ หักลงมาเลยได้เสียง
ก้อยปลาวันนี้ เอาสั้นไปเลยนะ
เอาหมดแดง
พอพอ พอจากแล้ว นี่ครับนี่ เดี๋ยว นี่ครับได้แล้ว ได้หมดแดงแล้ว โอ้หมดกัด มา สาวครับพี่น้อง นี่ละ ก้อยมัน โอ้ กัด ไปไปไป นี่ครับ ได้หมดแดงมาแล้วครับน้อยผุด น้อยผุด
ใส่หลายหลายมันค่อยแซ่บ
ใส่ต้ม ปั่นปั่น บีบขันเอาใส่ นี่ครับใส่หม้อต้มปลา ครับนี่ครับก้อยปลาครับนี่กับข้าวเหนียวห่อนๆครับนี่ ก็ นี่ต้มปลาครับนี่ ต้มปลาไปบ้านแหมา นี่ซิมอยู่เป็นไง นี่พร้อมแล้วพร้อมแล้วซิมเบิ่งแซ่บบ่ ซิมบ่
สุกว่าล่ะ
อืม
ลาบดิบอ่ะ
อืมก้อยเนาะ
โอ้ยไม่กล้ากินเนาะ ปลาดิบมันนี่ไหม